ป้ายหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงน้องประชาชนเป็นของที่ ทุก ส่วนราชการ พระคุณ ไปถามเจ้าที่ไม่มีที่เลยทำบุญอย่างเดียว แล้วทำเนี่ย
ท่านพระครูครับจะให้ดาราช่องเจ็ดมามอบพระรูป
พี่น้อง ชาวบ้านของเราเนี่ยยังทุกข์ยากลำบาก มือพร้อมกันเพื่อเป็นบุญญกิริยาร่วมกับท่านประธาน
ต้องการผู้ที่ไม่พูดพร่ำยามมีข้าวน้ำต้องการเป็นต้องการผู้เป็นที่รัก ยามเกิดปัญหา ต้องการบัณฑิต ขอทุกท่านจงเป็นผู้กล้าหาญ ที่จะละทิ้งความดื้อด้านเห็นแก่ตัว ความเคยตัว และความไม่ระมัดระวังตัว ขอจงเป็น ผู้ที่ไม่พูดพร่ำโดยปราศจากสาระ ก่อความร้าวฉานชิงชัง ในยามที่สังคม ต้องการสาระ คำปรึกษาหารือ และกำลังใจ แต่จงประพฤติตนเป็นบัณฑิต ผู้รู้รักษากายใจ ของตัวให้ปลอดจากโรค ให้ปลอดจากโรคกายโรคใจ เป็นผู้ฉลาดศึกษา ค้นคว้า วางแผนชี้แนะ และลงมือทำ ทั้งนี้ ถ้าแต่ละคนแม้เพียงตั้งจิตไว้ในธรรมฝ่ายสุจริต ไม่ถลำลงสู่ความคิดชั่ว อันนำไปสู่การพูดชั่ว และทำชั่วซ้ำเติม ก็นับว่า ได้ช่วยบรรเทาปัญหาของโลกแล้ว และยิ่งหากท่านมีดวงจิตผ่องแผ้ว ด้วยเมตตาการุณิยธรรม นำความปรารถนาดีเพื่อแผ่ไปสู่ทุกชีวิตอย่างเสมอหน้า ความทุกข์ยากที่เราทั้งหลายต่างเผชิญ ย่อมจะคลี่คลายได้ในไม่ช้า วโรรัญยู วรวรวรโทวราโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสหิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ เป็นผู้ยอดเยี่ยม ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ แม้อันนี้เป็นรัตนะ อันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านเถิด สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
อยากลุก ไปเชิญหน่อย
ต้องประคองต้องประคอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้ซองนะอันนี้ซอง
ซองสมเด็จพระสังฆราชประทานมานะครับ
สำเร็จ
ใจดีๆไว้นะ ใจดีอะไรก็ดีหมดนะ
ได้ไหมผู้ใหญ่มาดิผู้ใหญ่บ้านมายืนนี่
ครับหนึ่งสองสาม
พระประธานศักดิ์สิทธิ์วัดหนึ่งคือวัดวังเรือ สอนพักสอน เอส ดี ซอสมะนาว